เรียนอาจารย์ที่เคารพพวกเราเป็นตัวแทนจากกลุ่ม 4 วันนี้พวกเราจะมา present ในหัวข้อเรื่อง กิจกรรมความรับผิดชอบต่อสังคมหรือ CSR ค่ะ
CSR Corporate Social Responsibility คือความรับผิดชอบต่อสังคมของบริษัทหรือองค์กรตามชื่อเต็มของ CSR ที่ย่อมาจาก Corporate Social Responsibility โดยกิจกรรม CSR อาจจะเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นตั้งแต่ในกระบวนการดำเนินงานขององค์กร หรือจากการสร้างประโยชน์ให้กับสังคมด้วยกิจกรรมภายนอกขององค์กรก็ได้ C Corporate หมายถึง กิจกรรมต่างๆ ที่ดำเนินไปเพื่อแสวงหาผลกำไร S Social หมายถึง กลุ่มคนหรือสังคม มีวิถีร่วมกันทั้งโดยธรรมชาติ หรือโดยเจตนารวมถึงสิ่งมีชีวิตและสิ่งแวดล้อมที่อยู่รายรอบที่มีความสัมพันธ์กัน R Responsibility หมายถึง การยอมรับทั้งผลดีผลเสีย ข้อดีข้อด้อย ในกิจกรรมที่ได้ทำร่วมกัน ถึงการสร้างสรรค์และบำรุงรักษา แก้ไขสิ่งที่ส่งผลกระทบไปยังผู้ที่มีส่วนได้ส่วนเสียในสังคมนั้นๆ ระดับประเภทของ CSR มี 3 ระดับ 1. CSR in Process คือการทำ CSR ตั้งแต่ในกระบวนการดำเนินงานของธุรกิจ เป็นความรับผิดชอบต่อสังคมของบริษัทที่เกิดขึ้น ตั้งแต่ขั้นตอนการดำเนินงานของบริษัท ทำให้นอกจาก CSR in Process จะสร้างภาพลักษณ์ที่ดีให้กับองค์กรจากความรับผิดชอบต่อสังคม อีกหนึ่งประโยชน์ของการทำ CSR in Process ที่สำคัญ คือช่วยสร้างสตอรี่ให้กับสินค้าซึ่งเป็นกิจกรรมที่จะเกี่ยวข้องกับผู้ที่มีส่วนได้ส่วนเสียกับธุรกิจ อย่างเช่น พนักงาน กระบวนการผลิต ผู้จัดหาวัตถุดิบ ผู้ค้า ผู้ถือหุ้น และลูกค้า 2. CSR as Process คือการดำเนินกิจการหรือธุรกิจเพื่อสังคม Social Enterprise หรือกิจกรรมเกี่ยวกับการรับผิดชอบต่อสังคมของธุรกิจ ด้วยการดำเนินกิจการไม่หวังผลกำไร อย่างเช่น มูลนิธิจัดตั้งขึ้นมาเพื่อช่วยเหลือสังคม 3. CSR after process คือการดำเนินงานก่อน แล้วทำกิจกรรมเพื่อสังคมหรือ CSR ทีหลัง เป็นกิจกรรมเพื่อสังคมและสิ่งแวดล้อมที่มีผลต่อสังคมและสิ่งแวดล้อมที่ไม่เกี่ยวกับการดำเนินงานขององค์กรโดยตรง เช่น การปลูกป่า การบริจาคทุนการศึกษา การรณรงค์สร้างจิตสำนึก และการช่วยเหลือผู้ประสบภัย
บริษัทแรกนะคะ บริษัท SCG ชื่อโครงการ SCG รักน้ำเพื่ออนาคต สถานีปลูกคิดปันฝัน บ้านแป้นใต้ วิถีชีวิตดั้งเดิมของคนในชุมชนบ้านแป้นใต้ ประกอบอาชีพทำไร่เลื่อนลอย ต้องพึ่งพิงอาศัยเพียงฝ่ายเดียว โดยไม่มีการดูแลรักษา แต่หลังจากชุมชนเข้าร่วมโครงการ SCG รักน้ำเพื่ออนาคต มากว่า 5 ปี โดยเริ่มจากการสร้างฝายชะลอน้ำ จนป่าฟื้นกลับมาสมบูรณ์กว่าเดิม มีอาหารจากป่ากลับคืนมามากกว่า 100 ชนิด และช่วงนั้นชุมชนมีปัญหาสุขภาพจากสารพิษ จึงเกิดแรงบันดาลใจที่จะแก้ปัญหาในชุมชน และเป็นช่วงเวลาเดียวกับที่ SCG ลำปางได้แนะนำเครื่องมือการวิจัยเพื่อท้องถิ่นมาใช้แก้ปัญหา ก่อให้เกิดการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมในการดำเนินชีวิตและอาชีพอย่างจริงจัง สามารถพึ่งพาตัวเองได้อย่างยั่งยืน สถานที่ อำเภอแจ้ห่ม จังหวัดลำปาง วัตถุประสงค์การทำโครงการ เพื่อแลกเปลี่ยนประสบการณ์และเรียนรู้การพัฒนาชุมชนให้เข้มแข็ง พึ่งพาตนเองได้ด้วยการปลูกความคิดให้มีกระบวนการคิดที่ทันสมัย ใช้ปัญญาแก้ปัญหาเพื่อให้สามารถฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆ รู้เท่าทันสังคมที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว พร้อมปันสุข เพื่อเป้าหมายคือความสุขที่ยั่งยืน ประโยชน์การทำโครงการ ทำให้ป่าของบ้านแป้นใต้มีพืชผักและสมุนไพรเกิดขึ้นมากมาย ผลการเก็บข้อมูลพบว่านอกจากจำนวนชนิดของสมุนไพรเพิ่มขึ้นแล้ว ชาวบ้านแป้นใต้ยังมีความรู้ในการใช้สมุนไพรมากมาย จึงเกิดการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการผลิตและการบริโภค นำสมุนไพรพื้นบ้านมาล้างสารพิษ ประเภท CSR as Process และ CSR After Process 2. บริษัทไทยซัมซุงไลฟ์อินชัวรันซ์ ชื่อโครงการ Green Global Project We Love Thailand ครั้งที่ 12 บริษัทไทยซัมซุงประกันชีวิต จำกัด มหาชน นำพนักงานจิตอาสาของไทยซัมซุงประกันชีวิต และพนักงานจิตอาสาของซัมซุงประกันชีวิตจากประเทศเกาหลี รวมกว่า 50 ชีวิต ร่วมกันปลูกป่าชายเลนถาวร สถานที่ ณ สถานีพัฒนาทรัพยากรป่าชายเลน 6 จังหวัดเพชรบุรี วัตถุประสงค์ จิตอาสา นำไปสู่การสร้างวัฒนธรรมองค์กร และเพื่อรักษาในการคืนความสมดุลแก่ระบบนิเวศป่าชายเลนของไทย นอกจากนี้ยังเป็นการรักษาพื้นที่ชายฝั่งทะเลแหล่งอนุบาลสัตว์น้ำอีกทางหนึ่งโดยโครงการนี้จัดขึ้นมาแล้ว 11 ครั้ง โดยปลูกพันธุ์ไม้ป่าชายเลนต่างๆไปกว่า 9,900 ต้น สำหรับครั้งที่ 12 ของโครงการ และได้ปลูก ต้นโกงกางรวมอีก 1,700 ต้น ประโยชน์จากการทำโครงการ เพื่ออนุรักษ์และฟื้นฟูระบบนิเวศป่าชายเลนของประเทศ เพื่อสร้างจิตสำนึกร่วมในการอนุรักษ์ธรรมชาติให้เกิดขึ้น ในสังคม เพื่อให้ รับความไว้วางใจจากลูกค้าทั้งในด้าน ธุรกิจ และบริษัทที่ให้ความสำคัญกับการดูแลสังคมควบคู่ไป ประเภท เป็นประเภท CSR After Process 3 บริษัท ซีพี ออลล์ ชื่อโครงการ เซเว่นอีเลฟเว่นจับมือพี่ตูนบอดี้สแลม ชวนคนไทยไม่รับถุงพลาสติก สมทบทุน ซื้ออุปกรณ์การแพทย์ บริษัท ซีพี ออลล์ เห็นถึงความสำคัญในการดำเนินกิจกรรมเพื่อตอบแทนสังคมหรือ CSR เซเว่นอีเลฟเว่น จึงได้ดำเนินแคมเปญ ลดวันละถุง คุณทำได้ ต่อยอดจากโครงการ ก้าวคนละก้าว ซึ่งเคยพิสูจน์มาแล้วว่าพลังเล็กๆเพียงคนละ 10 บาท 20 บาท แต่เมื่อมารวมกันก็จะเกิดพลังอันยิ่งใหญ่โดย พี่ตูนบอดี้สแลมมาเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับแคมเปญนี้ ชวนคนไทยลดใช้ถุงพลาสติกภายใต้แนวคิด Promise สัญญาที่ดีที่สุดคือสัญญาที่ทำได้จริง ผ่านช่องทางต่างๆ ทั้งออนไลน์และออฟไลน์ และจะพบรูปภาพ พี่ตูนที่หน้าร้านเซเว่นอีเลฟเว่นทุกสาขา บริษัท ซีพี ออลล์ จำกัด มหาชน ได้แถลงข่าวอย่างเป็นทางการร่วม กับองค์กรชั้นนำในวันศุกร์ที่ 7 ธันวาคม 2561 ณ ชั้น 16 ซีพี ออลล์ อะคาเดมี่ สถาบันการจัดการปัญญาภิวัฒน์ แจ้งวัฒนะ โดยมีนายสุวิทย์ กิ่งแก้ว รองกรรมการผู้จัดการอาวุโส บริษัทมหาชนจำกัดซีพี ออลล์ กล่าวถึงโครงการนี้ว่าทางซีพี ออลล์ ได้ตระหนักและเล็งเห็นปัญหา นี้มาเป็น 10 ปีแล้ว ค่อยๆ ริเริ่มเป็นโครงการ เซเว่น โก กรีน โดยดำเนินต่อเนื่องร่วมกับ กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย โรงพยาบาลและมหาวิทยาลัยต่างๆ ซึ่งได้ทดลองโครงการนี้ตั้งแต่ 9 เดือนที่ผ่านมา สามารถลดการใช้ถุงพลาสติกไปถึง 100 ล้านถุง เฉลี่ยเดือนละไม่น้อยกว่า 10 ล้านถุง โดยจะตั้งเป้าให้ถึง 1,000 ล้านถุงในอนาคต สถานที่จัดงาน สถาบันการจัดการปัญญาภิวัฒน์ ณ ชั้น 16 ซีพี ออลล์ อะคาเดมี่ วัตถุประสงค์ เพื่อจะนำไปสมทบทุนซื้ออุปกรณ์การแพทย์มอบให้กับอาคารนวมินทรบพิตร 84 พรรษา ประโยชน์ เป็นการลดต้นทุนของร้าน แต่ที่จริงแล้วทุกๆการปฏิเสธไม่รับถุงพลาสติก ลูกค้าจะเป็นผู้ที่ได้ประโยชน์ไปเต็มๆ เพราะนอกจากจะได้ช่วยโลกนี้แล้วยังได้ร่วมทำบุญอีกด้วย โดยเซเว่นอีเลฟเว่นจะเปลี่ยนเป็นเงินมีค่าถุงละ 20 สตางค์ เพื่อจะนำไปสมทบทุนซื้ออุปกรณ์การแพทย์มอบให้กับอาคารนวมินทรบพิตร 84 พรรษา เช่นเดียวกับโครงการ 9 คนละ 9 ของพี่ตูน เป็นประเภท CSR as Process
ค่ะบริษัทที่ 4 นะคะ คือบริษัทปตท ชื่อโครงการนะคะ โครงการปตท.สผ.รักมรดกไทย มรดกโลกทางวัฒนธรรม ปตท.สำนักงานนโยบายและแผนสิ่งแวดล้อม ร่วมกับกรมศิลปากรพัฒนาการบริหารจัดการแหล่งมรดกโลกทางวัฒนธรรม ในพื้นที่ประวัติศาสตร์พระนครศรีอยุธยา เผยแพร่ข้อมูลด้านวิชาการ จัดทำสื่อการเรียนรู้ พัฒนาศักยภาพของเจ้าหน้าที่ในแหล่งปฏิบัติงาน และทำประชาสัมพันธ์กิจกรรมเกี่ยวกับกิจกรรมการท่องเที่ยวเชิงการเรียนรู้ เกี่ยวกับแหล่งมรดกโลกทางวัฒนธรรม เพื่อสร้างจิตสำนึกในการอนุรักษ์มรดกทางวัฒนธรรม ตามบันทึก ข้อตกลงความร่วมมือการอนุรักษ์มรดกโลกทางวัฒนธรรม ระยะที่ 2 ปี 2557 ถึง 2560 การบริหารจัดการดังกล่าวเป็นความต่อเนื่องจากความร่วมมือในระยะที่ 1 ในปี 2550 ถึงปี 2557 ในการศึกษาวิเคราะห์และจัดทำสื่อการเรียนรู้พระราชวังโบราณ อาคารนิทรรศการ และเส้นทางศึกษาโบราณสถาน เพื่อเป็นแหล่งการเรียนรู้ทางวัฒนธรรมที่สำคัญ สถานที่นะคะ ได้จัดโครงการนี้ขึ้นที่สถานที่พระนครศรีอยุธยา วัตถุประสงค์ เพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้ทางศิลปวัฒนธรรม และสร้างจิตสำนึกในการอนุรักษ์มรดกทางวัฒนธรรม ประโยชน์นะคะ เพื่อการศึกษาวิเคราะห์และจัดทำสื่อการเรียนรู้พระราชวังโบราณ อาคารนิทรรศการ และเส้นทางศึกษาโบราณสถาน เพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้ทางศิลปวัฒนธรรมที่สำคัญ โครงการนี้นะคะเป็นประเภท CSR After Process 5 นะคะ บริษัท SAIC Motor CP จำกัด ชื่อโครงการ MG ส่งมอบ MG ZS ให้มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ เพื่อใช้ในกิจกรรมของมหาวิทยาลัย บริษัท SAIC Motor CP จำกัด ผู้ผลิตรถยนต์ MG ในประเทศไทย ส่งมอบรถยนต์จำนวน 2 คันให้กับมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ เพื่อนำไปใช้งานในกิจกรรมของทางมหาวิทยาลัย โดยคุณธนากรเสรีบุรี ประธานกรรมการและคุณลือกัวหยง กรรมการผู้จัดการ ร่วมส่งมอบรถยนต์ MG ZS จำนวน 2 คันให้กับมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ โดยมีรองศาสตราจารย์เกศินีวิทูลชาติ อธิบดีมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ เป็นผู้รับมอบ ประโยชน์นะคะ อำนวยความสะดวกด้านระบบขนส่งให้กับภาครัฐ ซึ่งถือเป็นแนวทางที่ MG ได้ให้การสนับสนุนมาอย่างต่อเนื่อง เป็นพาหนะรับส่งบุคลากรและนักศึกษาไปร่วมกิจกรรมต่างๆ ทั้งในและนอกสถานที่ของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ สถานที่ที่จัดโครงการนะคะ คือมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ วัตถุประสงค์เพื่อนำไปใช้งานในกิจกรรมของทางมหาวิทยาลัย และเป็นพาหนะรับส่งบุคลากร และนักศึกษาไปร่วมกิจกรรมต่างๆ ทั้งในและนอกสถานที่ของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ศูนย์พัทยา และคณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ศูนย์รังสิต ทั้งนี้นะคะ MG มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้มีส่วนร่วมสนับสนุนกิจกรรมให้กับเยาวชน และอำนวยความสะดวกด้านระบบขนส่งให้กับภาครัฐ ซึ่งถือเป็นแนวทางที่ MG ได้ให้การสนับสนุนมาอย่างต่อเนื่องค่ะ โครงการนี้นะคะเป็นประเภท CSR After Process ค่ะ พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ